เคยไหม ยิ่งเครียด ยิ่งกิน ยิ่งกิน ยิ่งรู้สึกผิด ในยุคที่ของมันต้องกิน กลายเป็นรางวัลชีวิต เรากลับพบว่าความสุขจากการกินนั้นแสนสั้น แต่ทิ้งภาระทางใจและสุขภาพไว้ระยะยาว ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมนำทาง The Series ในซีรีส์พิเศษ กินเพื่ออยู่ หรืออยู่เพื่อกิน พอดแคสต์ชุดนี้จะพาคุณเจาะลึกความสัมพันธ์ระหว่างปากท้องกับจิตใจ ผ่านมุมมองทางจิตวิทยา ผสานกับเกร็ดประวัติศาสตร์จากเมนูอาหารของกษัตริย์ในพงศาวดารที่แม้จะมีอำนาจล้นฟ้า แต่กลับเลือกวิถีแห่งความพอเพียงและเรียบง่าย สิ่งที่คุณจะได้รับจากซีรีส์ในตอนนี้ ปลดล็อกปมใจ แยกให้ออกระหว่างความหิวของร่างกาย กับความอยากของอารมณ์ วิถีแห่งราชัน เรียนรู้ปรัชญากินเพื่อครองสติจากกษัตริย์และแม่ทัพในยามศึก เทคนิค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ศาสตร์โภชเนมตัญญตา กินอย่างไรให้ตื่นตัว ไม่ใช่กินจนตื้อ สติบนโต๊ะอาหาร เปลี่ยนมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นห้องปฏิบัติธรรม ทางสายกลาง เลิกสุดโต่ง อดจนเครียดหรือกินจนป่วย สู่ความสมดุลที่ยั่งยืน มาร่วมเปลี่ยนการกินให้เป็นการตื่นรู้ และเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังในการสร้างสรรค์ชีวิต ไม่ใช่แค่เครื่องมือบำบัดความเครียดชั่วคราว กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกตอนของการเดินทางสู่ใจที่เบาสบาย ธรรมนำทาง The Series สวัสดีครับ